เต้นกันเป๊ะขนาดนี้นะคะไม่ใช่นักเต้นอาชีพที่ไหนค่ะแต่นี่คือกลุ่มพยาบาลในเมืองซานอันโตนิโอสหรัฐอเมริกานะคะเขามารวมตัวกันเต้น cover เพลง My Job ของบอยแบนด์เกาหลีใต้ BTS ค่ะเพื่อที่จะให้กำลังใจเอสเธอร์นะคะเธอเป็นหญิงสาวที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมากว่าหนึ่งเดือนเพราะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยในวันแรกที่มาถึงโรงพยาบาลนั้นเธออยู่ในภาวะวิกฤตค่ะจนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและไม่มีกำลังใจที่จะรับการรักษาแต่เมื่ออาการเริ่มดีขึ้นนะคะจนสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้แล้วสิ่งแรกที่เอสเตอร์ทำค่ะคือการฟังเพลงของ BTS นั่นก็ทำให้พยาบาลได้เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขของเธอเป็นครั้งแรกนะคะ กลุ่มพยาบาลเลยคิดวิธีนี้ค่ะเพื่อจะให้กำลังใจจนเกิดเป็นไอเดียเต้น cover เพลงและตกแต่งห้องด้วยรูปภาพของ BTS โดยหลังจากที่ปล่อยคลิปเต้นเพลงลงในแอป TikTok นะคะแล้วก็ Facebook ก็ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะผู้ชมล้นหลามทีเดียวกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะคะยอดแชร์อีกเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งทำให้พยาบาลกลุ่มนี้ก็หวังนะคะว่า BTS บอยแบนด์จากเกาหลีใต้จะเห็นคลิปนี้แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้คนไข้ของพวกเธอเพื่อทำให้เอสเธอร์หายป่วยในเร็ววันค่ะ ส่วนข่าวดีของเราอาร์มี่นะคะหรือแฟนๆของ BTS พวกเขาเนี่ยนะคะ สิบสี่ มิถุนายนนี้เตรียมที่จะจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ Bang Bang Con The Live นะคะฉลองการครบรอบเดบิวต์ เจ็ด ปีของวงด้วยค่ะ